เลยครับ เอาเฮ้
ไม่ได้เป็นทหารนะ จะถึงกองอำนวยการ
เฮ้ย นี่คือการปล้น ของมีค่าอะไรเอาออกมาวางไว้แล้วก็ไปซะ กูจะไม่ต้องฆ่ามึง
น่ารักอ่ะ ทำอะไรจะเป่ายิงฉุบแบบนี้ เฮ้ย
จะฆ่ามึง นี่คือการปล้น เอาตังค์ออกมา ไม่งั้นมึงตาย
อืมน่ารักอ่ะ ตะมูตะมิมา
เอาเอาตังค์มา
เท่าไหร่เอากี่บาท
ไม่มีเท่าไหร่เอาไหมหมด
ไม่มีเอาที่ไหนไปให้ล่ะ
มีเท่าไหร่เอาหมด
น่ารักจะทำอะไรเนี่ยจะปล้นเหรอเนี่ย
ใช่
โจรที่ไหนก็ปล้นกันแบบนี้แล้วไม่น่ากลัวเลย แสดงว่า เพิ่งออกปล้นครั้งแรกปะเนี่ย
ถ้ามึงคนโดนปล้นที่ไหนมาชมกูน่ารัก
ก็จริงๆเนี่ยเห็นยังไงก็พูดอย่างนั้นเขาเรียกว่า อ่าคอมเมนต์น่ะ
หืม
เป็นโจรใช่ไหม
ใช่
เดี๋ยวจะคอมเมนต์ให้ฟังว่ามันไม่น่ากลัวมันไม่ดุดันน่ะ แล้วก็รีวิวให้ฟัง
ถ้าโดนปล้นแล้วมาชมแบบนี้กูขอบล็อกนะ
เดี๋ยวจริงๆแต่จะเป็นโจรใช่ไหมล่ะคือต่อจากวันเนี้ยเนี่ยออกไปเนี่ย ก็คือจะไปใช้ชีวิตมีอาชีพเป็นโจรต่อ
ไปตลอดชีวิต
อ่ะมันก็ต้องฝึกฝนมันก็ต้องซ้อมไงเป็นโจรยังไงให้ ให้ปล้นได้เยอะๆอ่ะ
มันก็สะสมประสบการณ์ไปเรื่อยๆอะไร
เอามานี่มาเดี๋ยวทำให้ดู เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่าง
หมายถึงอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวเป็นโจรให้ดู
เป็นโจรให้ดู
ใช่เดี๋ยวสอนเป็นโจรให้ทำให้ดู
เปิดคอร์สเหรอเปิดคอร์ส
อืมไม่เป็นไรสอนฟรี
อ่า
นะตั้งใจดูแล้วกันถ้าจะหากว่าจะเป็นโจรเนี่ย
เออ ขอบใจมาก
เพราะว่าเป็นโจรเฮ้ยดูนี่นะเฮ้ยเนี่ยมีเท่าไหร่เนี่ย
ไม่มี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 เลยเอาไป
ห้าร้อยเนี่ยมาเลย เยอะมา นี่เลย จะไม่มีได้ไงเนี่ย
เอาไปเอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไป
เร็ว มีอะไรอีกของมีค่ามาให้หมดเลย
ไม่มีไม่มีแล้ว
มี
ไม่มี
นี่กางเกงทองเนี่ยทองเนี่ย เอามา
เอากางเกงทองไป
โอ้ยนี่รวยขนาดกางเกงเนี่ยสีทองเลย ดี เอามาอีก
ไม่
ใส่ทำไมสองสามตัวกางเกงอ่ะถอดเลย
ไม่ ไม่ได้แล้วตัวนี้ไม่ได้แล้ว
ทำไมอ่ะ
มันไม่ได้ใส่เกงใน
เฮ้ยบอกให้ถอดก็ถอดสิ
เอ้าถอดจะเห็นในกางเกงหมดสิ
มานี่มานี่ จะถอยไปทำไมแกกลัวอะไรนะ
มึงจะไปทำไมตรงสว่างโล่งๆแล้ว
สว่างไม่สว่างไม่มีผลอะไรหรอกนะ
ขอ
ยืนขึ้น
ไม่มีผล
บอกให้ยืนขึ้น ยืนให้มันตัวตรงๆสิวะ
ไม่ได้เป็นหมอนรองดู
อ๋อเป็นเส้นประสาททับหมอนรองกระดูกเหรอ
ปวดหลังอ่ะ
<laughs> มาดิ เห็นไหมเห็นไหมนี่เป็นโจรต้องอย่างนี้นี่มันขึงขังแข็งแรงอย่างนี้อะไรยืนอะไรเดี๋ยวตัดนิ้วขาดเลย ยื่นมืออะไร
เอาเกง
อ๋ออ่าอ่าเอาไปใส่นะ เดี๋ยวเร็ว เออใส่ให้มันเรียบร้อยแล้วจะถอดมาทำไมในกางเกงนะ
อ้าวก็จะเอาอ่ะ
เร็วๆสิว่าทำอะไรมันว่องไวหน่อย
โอ้ยรู้แล้วนะรู้แล้ว
เออเป็นโจรนี่ ต้องรีบปล้นรีบหนีเร็วๆ
ก็มันกัดตะเข็บอยู่ เอาไปมันผิดด้านนี่
เออ หาแบบนี้เร็วๆเร็วๆเร็วเฮ้ย
ไม่เหมือนเดิมเลย
แล้วจะเอาหัวออกทางไหนเรา
จำทางเข้าไม่ได้เนี่ย
สวมสวม
มาเปิด จี พี เอส
ไม่ต้องเปิดได้แค่สวมกางเกงไม่ต้องเปิด จี พี เอส ด้วยเออสวมจากข้างล่างนี่ มีกี่ขาก็สวมไป
ก็มีแค่สองขาเนี่ย
อ่าเรียบร้อยหรือยัง อ่าใส่แล้วตรง มีเยี่ยมตอนมายังไม่มีเลย
เหมือนได้กางเกงตัวใหม่อ่ะ เห็นไหมกลายเป็นเอี่ยมเลย
เยี่ยม เออ ดีเหมือนกันนี่นี่จะเป็นโจรแต่ซื่อเหลือเกิน
ถึงจะเป็นโจรแต่หัวก็ ออกสไตลิสต์นะ
แหมเป็น ทำไมเรียนนี่นี่มาไง
อ่าใช่
เฮ้ยอย่ามานอกเรื่องนะ
ว้ากลัวแล้วเอาไปเลย
ไม่ต้องแล้วจะเอามาทำไมเรามีเหมือนกันเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเงินอยู่ที่ฉันแล้วเป็นโจรเนี่ยมันต้องเสียงดังเอ้ยดุดัน
เออ
เหยื่อมันจะได้กลัวเราเห็นไหม
เออน่าเออน่ากลัวอยู่
นี่จำไปใช้เลย
โอ้เดี๋ยวถ้าเกิดเอาไปใช้แล้วใช้ได้ผลเดี๋ยวกลับมาเรียนใหม่นะ
อืม
เอามามา
ไปเอาไปใช้เดี๋ยว
ขอ
ฉันเนี่ย สอนให้อ่ะไปคืนไป แล้วก็
อันนี้ค่าแล้วเราเราเรียนเหรอ
<laughs> อ่ะมันติดมือมา
นี่โจรจริงหรือโจร อะไรเนี่ย
แต่ทำให้ดูเฉยๆไม่ได้เป็นโจร
แค่สอนก็เอาจริงด้วย
<laughs> จำได้แล้วใช่ไหมจำได้แล้วใช่ไหม
มือนี่ก็ตะขอ แม็กก็แน่นแน่นแล้วดึงหลุดง่ายจัง
<laughs> อืม
เอามามา
เอามาอะไรเอาอะไร
จะเอาดาบไปปล้น
แล้วดาบไปทำอะไร
เอาไปปล้น
แล้วจะปล้นใคร
ปล้นแกอ่ะ
จะปล้นฉัน
ใช่
ฮะแกคิดเหรอว่าแกจะได้ปล้นฉัน
ไม่เอาแล้วกลัวแล้ว
ฉันไม่ได้ปล้นแต่ว่าฉันจะจับแกนะไปติดคุก
ไม่เอา
เพราะว่าฉันก็เลยจะไปสมัครเป็นทหาร
ไม่เอา
แต่ฉันจะจับแกไปติดคุกก่อนเลยเพราะว่าแกเป็นโจรเนี่ย
ไม่เอา
ก็ต้องเลิกเป็นโจร
เลิกก็ได้
ดีเลิกเป็นโจรเลยแล้วไปเป็นทหารกับฉัน
อืมได้
ที่มาปล้นเนี่ยเขาอยากได้เงินใช่ไหมดีเลยไปเป็นทหารในตอนนี้ชัยปุระเนี่ยกำลังรับสมัครทหารจำนวนมาก
ใช่จ้ะ เออ
และเราเป็นวัยรุ่นเหมือนกันเนี่ยไปสมัครเป็นทหารเขามีเงินเดือนให้
โอ้มีเงินเดือนให้
เออแกจะได้ไม่ต้องไปเป็นโจรปล้นคนนู้นคนนี้เขาไง
อ๋ออันนี้ก็น่าสนใจ
แต่ก็ติดคุกจนได้
โอเค
ตกลงว่า
ตกลงว่าไป
เป็นทหาร
เป็นทหารด้วย
นายจับมือสาบานเป็นเพื่อนกัน
จ้า
ฉันชื่อว่าวายุ
ครับ
แกชื่ออะไร
อัครเทวี
อืม
ไม่ใช่ชื่อดุล
เป็นคนที่ไหน เออไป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 ถ้างั้นเดี๋ยวไปสมัครเป็นทหารกัน
ชื่อดุล จ้ะ
ดีเออดีมีเพื่อนแล้ว ติดอะไรวะให้ดุน
ไป
เฮ้ย
ยังไงเราจะเต้นลีลาดไงอะไรเนี่ย
อะไร มันติดอะไรไม่รู้อยู่ข้างหลังนี่ถือมีดก่อนนี้รอกันนะนี่เดี๋ยวดูกันเฮ้ยอะไรเนี่ย
ฉันขอโทษค่ะคุณฉัน
ขอโทษนะครับคุณเอ่อเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
เออเกือบเอ้ย เสียงเป็นอะไรเสียงเป็นอะไรเนี่ย
เป็นอะไรหรือเปล่าครับ เป็นอะไรอ่ะ
ก็เสียงแปลกไปอ่ะ
เปล่าก็ไม่ได้แปลกตรงไหนเลยอะ
ไม่แปลกตรงไหนแล้วเมื่อกี้ตอนต้นไม่ได้พูดแบบนี้อ่ะ
เหมือนเดิม เขาพูดแบบนี้ตั้งแต่ทีแรกอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
เออ
พูดแบบนี้แต่ทีแรกเรา โอ้
เสียงเป็นอะไรอ่ะ
อ๋อเป็นแบบแกนั่นแหละ
คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับคุณผู้หญิงมาอยู่ข้างหลังผมนานหรือยัง
คือว่าฉันมาอยู่ข้างหลังคุณก็น่าจะได้สักสองชั่วโมงแล้วแหละค่ะ
อุ้ยจริงเหรอครับ
พอดีว่าฉันกลัวฉันวิ่งหนีพวกโจรมานะคะไอ้โจรนั่นน่ะกางเกงสีทองอะค่ะมันเขาเขาไล่ฉันมาแล้วฉันกลัวมากเลยถ้าไม่ได้คุณมาช่วยว่าต้องแย่แน่ๆเลยอะค่ะ
เออ
ขอบคุณนะคะ
คุณกลัวมากเลยเหรอครับ
ค่ะ
คุณอย่าไปกลัวเลย โจรโจรที่ที่ปล้นคุณนะนะ
ค่ะนั่นน่ะน่ากลัว
โอ้ยอย่าไปกลัว ปัญญาอ่อนสติไม่ค่อยดีครับคุณ
จริงเหรอคะคุณ
ผมนี่จัดการอยู่หมัดเลยเห็นไหมทำอะไรไม่ได้เลยอยากจะเป็นโจรแต่ว่ามันไม่มีปัญญามันเป็นโจรเก๊ครับ
โอ้โห โจรเก๊เนี่ยเหรอคะ
โจรฝึกหัดนะครับ
ถึงว่าสิ
ปล่อยปล่อยไปนะครับคุณ
ค่ะ
นะถือว่าเป็นลูกหมูลูกหมาผ่านไปผ่านมาก็แล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่คนเลยนะเนี่ย
ผมมีชื่อว่าวายุนะครับ
ค่ะ
คุณไม่ต้องกลัวเลยผมจะดูแลคุณเอง
ขอบคุณนะคะ
ว่าแต่คุณ คุณมีชื่อว่า
นารีค่ะฟังฉันดีนะคะฉันมีชื่อว่านางสาวนารีนะคะนามสกุลฉันมีชื่อว่าสีสุขค่ะอ๋ออีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าคุณอยากจะชิมอาหารฉันเนี่ยนะทำกับข้าวเก่งที่หนึ่งเลยค่ะคุณงานบ้านงานเนี่ยฉันเนี้ยทุกอย่างอีกอย่างหนึ่งค่ะถ้าคุณอยากต้องต้องติดต่อฉันนะคะเบอร์โทรศัพท์ศูนย์
อะไรเหรอครับอานารีเหรอครับนารีนารี นารีศรี
ศูนย์ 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 ศูนย์ค่ะอีกช่องทางหนึ่งค่ะอินสตาแกรมของคุณอินสตาแกรมหรือ
ครับ
Facebook นะคะมีชื่อว่านารี N ตัวใหญ่ underscore จุดจุดจุดถ้าคุณ follow มาแล้วดิฉันจะตาม follow คุณกลับเองค่ะ
ฟังไม่ทันเลย แต่ว่าผมจำเบอร์โทรศัพท์ของคุณนาลีศรีสุขได้
ค่ะ
อ่าศูนย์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 ใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะไม่จำแม่นนะเนี่ย
ถ้าจะติดต่อเขานะโทรไปที่ศูนย์ เอารถซ่อม
คุณนาลีครับ
ว่าไงคะ
เอ่อคุณจำชื่อผมได้ใช่ไหมผมชื่อวายุนะครับ
ค่ะคุณวายุ
ก่อนอื่นเนี่ยผมจะบอกให้คุณรู้ก่อนเลยว่าผมวายุน่ะ เป็นคนเป็นคนตรงนะครับ
ค่ะก็ดีแล้ว
เออ ตรงนี้ยังว่างรอคนข้างๆมาเติมเต็มนะครับ
อุ๊ย บ้า เออค่ะ
แล้วคุณชื่ออะไรนะครับนาลีใช่ไหมครับ
ชื่อนารีค่ะ
โอ้โหเรียกยากจังเลยอ่ะ
เอ้า
ไม่เรียกนาลีแล้ว
เรียกอะไรลุง
เรียกที่รักแทนได้เปล่า
ว้า ค่ะ
เหมือนกูไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะ
เขินค่ะ
คุณนาลีโสดไหมครับ
ขอโทษทีค่ะ ฉันโสดค่ะโสดมากด้วย
อ๋อ
ค่ะ
เออผมก็โสดเหมือนกันเลยครับ
อุ้ยดีเลยค่ะ
อุ้ยระวังคุณ
จะติดอะไรคะ
ระวังครับเดี๋ยวตกหลุมนะ
หลุมอะไรยังไม่มี
ก็ตกหลุมรักไง
บ้า
<laughs> ถ้างั้นผมว่าเราสองคนน่ะเป็นแฟนกันเลยดีไหมครับ
อุ้ย คุณ คุณพูดอะไรนะ
ก็เป็นแฟนกันเลยดีไหมครับนาลี
เป็นแฟนงั้นเหรอ <laughs> คุณทำแบบนี้กับคนอื่นบ่อยใช่ไหมอ๋อใช่สิพอเจอสาวสวยที่ไหนเนี่ย
เปล่า เราสวยพี่หน่อย เราสวยเข้าหน่อย
พอเจอสาวสวยเข้าหน่อย
พี่หน่อย
คุณก็ขอเขาเป็นแฟนงั้นเหรอคะ คุณทำแบบนี้เนี่ย
ขอโทษครับ
มันจะดีนะ
เฮ้ย มันจะดีเหรอ
อืมค่ะ
ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากเลย เจอกันเมื่อกี้เนี่ยตกลงเป็นแฟนแล้ว
เป็นแฟนกันแล้วค่ะ
ยินดีได้รู้จักนะครับ
เห็นเราเป็นอากาศระวังจะขาดเราไม่ได้นะ
บ้านอยู่ไกลหรือเปล่าครับเนี่ย
อยู่อยุธยาค่ะ
จริงเหรอครับ
ค่ะ
ดีจังเลยเป็นคนบ้านเดียวกันเลยอ่ะ
อุ้ย
จะได้มาอยู่หลังเดียวกันไง
ไม่เป็นไร เนื้อย่างนะคะ
<laughs> เนื้อคู่
อ๋อ
คุณนี่ตลกตลอดเลยอะ ตลกอ่ะ
น่ารักอ่ะ